สวัสดีค่ะ ภู พิค เมืองหละปูนค่ะ วันนี้เรามาขอพรหลวงพ่อทันใจกันนะคะ ที่วัดพระธาตุดอยคำค่ะ เรามีเคล็ดลับในการขอพรให้ได้ดังใจนะคะ รับรองสมหวังแน่นอนค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปพระธาตุดอยคำนะคะ จะสังเกตได้ว่าจะมีศาลแห่งหนึ่งค่ะ นั่นก็คือศาลปู่แซยาแซนะคะ ปู่แซยาแซเป็นยักษ์สองผัวเมียที่ปกปักรักษาดอยสุเทพนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะขึ้นไปขอพรหลวงพ่อทันใจ แวะมาขอให้ท่านเปิดทางให้นะคะ ว่ากันว่าขอให้ปู่แซยาแซเปิดทางให้ ขอพรหลวงพ่อทันใจก็จะสมดั่งใจเลยค่ะ ขึ้นไปก็ทางคดเคี้ยวหน่อยนะคะ ทุกคนใช้ความระมัดระวังด้วยค่ะ และแล้วเราก็ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะคะ วัดพระธาตุดอยคำค่ะ ผู้คนหนาตามากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ เราจะไปกราบแก้บนหลวงพ่อทันใจค่ะ เราเคยขอพรท่านไว้ค่ะ แล้วครั้งนี้เราก็กลับมาแก้บนนะคะ โดยดอกมะลิค่ะ หลังจากที่เราถวายดอกมะลิแก้บนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถขอพรได้อีกหนึ่งข้อนะคะ เราก็ขอไว้ค่ะ เมื่อเราสมปรารถนาเราก็กลับมาอีกครั้งแน่นอนค่ะหลังจากขอพรหลวงพ่อทันใจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเดินเล่นรอบๆวัดค่ะ โดยเฉพาะจุดนี้เลยนะคะ ด้านหลังของวัดค่ะ จะเห็นจุดชมวิวนะคะ จะเห็นเมืองเชียงใหม่ทั้งเมืองเลยค่ะทุกคน
มุมดูวิวข้างล่าง น้องมาเลยมาไปดูไปดูวิว เออเช็คก่อนเช็คก่อน
นี่เลยค่ะ มองลงไปข้างล่างสวยงามมากเลยนะคะทุกคน เห็นไหมคะ จะเห็นเมืองเชียงใหม่เกือบทั้งเมืองเลยค่ะ ตรงโน้นนะคะทุกคน จะเป็นหอคำหลวงค่ะทุกคน ซูมให้ดูเลยนะคะ ที่สวนราชพฤกษ์ค่ะ อยู่ตรงนี้ก็มองเห็นนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนดูบรรยากาศแถวๆนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรา ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ